ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป สาธุ อีกประการหนึ่ง ของกินของทานของพวกข้าน้อย ของที่มาทำมา
เอาไว้ใส่
มาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ตัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ทาลัง อย่าเด้อ อธิษฐานแล้ว
ดีมีแฮงยิ่ง
เอิ้นว่าพระอาจารย์คือกันบ่คะ หรือว่า
ได้ ได้ อาจารย์คือกัน
พระอาจารย์ อันแนะนำสถานที่เนี่ยค่ะ พอดีมาจากทางไทยพุ้นเด้ค่ะ นี่มาสักการะนี่ค่ะ
สถานที่เฮานี่เนาะ คือองค์พระบรมพระธาตุอิงฮัง ก่อนที่ว่าเป็นพระธาตุอิงฮัง
ค่ะ
เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังบ่ปรินิพพาน หรือว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะ
ค่ะ
ได้บิณฑบาต ได้บิณฑบาตแล้วมาอิงต้นฮังสันข้าว
ต้นฮังยังอยู่บ่คะ
ต้นฮังครับ คือบ่อนเพิ่นกวม ก่อพระธาตุกวมเลย
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วมาอิงต้นฮังสันข้าว จึงว่าเป็นพระธาตุอิงฮัง หลังจากเพิ่นปรินิพพาน 400 ปี คือว่าสาวกเพิ่น สมาชิกเพิ่นเนาะ ได้เอากระดูกสันหลังสองข้อ สองข้อ กระดูกสันหลังของพระพุทธเจ้า มาประดิษฐานสรีรธาตุเพิ่นอยู่ในหั้น
ค่ะ ที่มาของคำว่าอิงฮัง
ที่มาของคำว่าอิงฮัง อิงฮังเด้อ บ่แม่นอีหั่นนะ
ค่ะ
ส่วนหลายอิง อันภาษา
อิงแปลว่า ไทยก็แปลว่าพิง พิง พิง ค่ะ
เออ เพิ่นก็มานี่แหละ คือไปบิณฑบาตมาก็มาตั้งบาตรอยู่ในนี่ ก็อิงต้นฮัง เพิ่นก็ฉันข้าว จึงเป็นพระธาตุอิงฮัง สรีรธาตุเพิ่นกระดูกสันหลังสองข้อของพระพุทธเจ้าก็อยู่สถานที่นี้ เออ อุรังคธาตุก็คืออยู่พระธาตุพนม กระดูกหน้าอก
อ๋อ อยู่ที่ธาตุพนมคือกระดูกหน้าอกเพิ่น ค่ะ
นั่นล่ะ องค์พระธาตุอิงฮังของเฮาก็สร้างได้ประมาณ 2,400 ปีพุ้นละ
2,400 ปี ค่ะ ค่ะ เอาไหม รดน้ำมนต์ก่อนเพื่อน
มัดข้อมือก่อนมา ค่ะ ยัดเข้ามา
ยัดเข้าไป
เออ มา มัดแขน
ไปผูกแขน ผูกแขน
ครับ ไปแล้วเนาะ ตามมีศรัทธา
เอาอยู่ไกล
ก็อนุโมทนาเนาะ เป็นว่าทั้งคณะกรรมการอยู่เต็มไปแล้วเนาะ เอามาแต่ไกล แต่ไกล แต่ไกล แต่เหนือเนาะ ท่านหญิงท่านชายเด้อ บ่มีศรัทธา เขาจะมาบริจาคอนุโมทนาเนาะ
ก้มหัวลง ก้มหัวลง
ปะทักขิณัง กายะกัมมัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เอา อยู่ดีมีแฮง
ค่ะ ถืกน้ำมนต์ก็เย็นละค่ะ
เออ
สาธุนะคะ คุณครูแม่เหมียวอยู่ที่พระธาตุอิงฮังนะคะ อิงฮัง ก็มีเซียมซีคือกัน เดี๋ยวจะลองเสี่ยงเซียมซีว่าจะได้แบบใด เดี๋ยวจะอ่านออกบ่ออก เดี๋ยวได้หมายเลขใด เขาจะพยายามไปอ่านเนาะค่ะ สาธุ ขอให้การเสี่ยงทายเนาะค่ะ เป็นแบบใดนะคะ เสี่ยงทายโชควาสนานะคะ บ่ได้เด้อค่ะ โอ้ กระจายออกมาหนึ่ง ออกมาหลาย ออกมาหลาย บ่ได้ บ่ได้ เอาใหม่ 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 เอาใหม่เด้อ เสี่ยงทายใหม่ ลงมาหลาย ได้ละ ได้ละ ได้หมายเลข 5 นะคะ หมายเลข 5
ทุกครั้งอ่านแล้ว
เดี๋ยวจะอ่านออกบ่ ตอนนี้ยังไงนี่ เดี๋ยวสิไปอ่านเบิ่งเด้อค่ะว่าอ่านแบบใด <laughs> อ่านบ่ออกกันตอนนี้นะคะ ได้หมายเลข 5 จ้ะ ตามกระแปลแล้วแหละ เออ
เบิ่งได้หรือบ่ บ่
อ่านให้เนี่ย
ก็บ่ได้โหลดครับ
โอ้ย อ่านบ่ได้ดอกครูบา ครูบาอ่านให้ฟังแหน่
อ๋อ ได้
กันที่ 5 มีโชค
มีโชคบ่ ของแมวเด้อ ของแมว อ่านมาให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้
กันที่ 5 สุสกะ ตอนนี้กล่าวถึงตาพราหมณ์เฒ่า สุสโกมีโชค ลุลาภได้เมียน้อยพังเผา นามเมียนั้นอมิตาลูกเสี่ยว อายุนางหนุ่มน้อย หลานหล้าก็บ่ปาน พ่อแม่ย่อยกให้เป็นเมียมิ่งตาพราหมณ์ ก็เพื่อแทนเงินลาวที่จ่ายกินไปแล้ว ตาพราหมณ์ได้เมียสาวฮักยิ่ง พานาฏน้อยเมือบ้านแห่งตน กันนี้ไผจกได้สมชื่นโมทนา สาตาสวยแก้มเฮงดังตาพราหมณ์เฒ่า เสียเงิน 100 ได้เมียสาวของหวม มีกำไรท่วมล้น แนวนี้ก็ชื่นใจ
อ๋อ สาธุ
เออ ความหมายว่า อันนี้คือการเสี่ยงโชค ว่าลงทุนหน่อยหั้นนะ ได้กำไรหลาย
ลงทุนหน่อยได้กำไรหลายอีก
เออ ความหมายว่าการทำมาค้าขายบ่ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจะมีผลกำไรดี สมมุติว่าจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนา อาจจะถืกรางวัลก็มี
ว้าย เออ ก็หาว
ดี เป็นการดีเอา
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ คุณครูแม่เหมียวก็สิโชคดีติ หมายเลข 5 เด้อ
เขายังบ่ได้ที่เพิ่นติดต่อให้ติดต่อเองเด้อ
ถามเพิ่น
ยัง
เขาเอง
พระพุทธรูปนี่มีจักองค์ค่ะ นั่งอยู่กับคุณหลอด
พระพุทธรูปนะ คันโยมอยากถืกเลขก็นับเบิ่ง
ถามเพิ่นแหละว่ามีจักองค์
พระอาจารย์นับเบิ่งแล้ว บางปีมันก็บ่คือกัน บางเทื่อก็มันก็บ่
ปีก่อนอาจารย์นับได้เท่าไหร่
ตกอยู่ 158 องค์
มื้อนี้ได้เท่าไหร่มื้อนี้
มื้อนี้ 200
ลงบ่ นับก็ลง
เอา มันคือสิไกลกันหลายแท้
เนาะ 158 กับ 200
150 กับ 900 200 ไป 200 แล้วบัดนี้
เออ เข้ามา เข้ามา เข้ามาโลด
แม่นๆ บ่มีเหล็กบ่ได้เด้
เพิ่นก็จะเอาออกไป
อันฐานอันพระรอบๆ เอิ้นว่าหยังก่อ
เอาออกกันยับย้ายใส่สวยไปวัดที่ว่าบ่มีพระพุทธรูปแน่
โอ้
ย้ายไป แต่เหนือฮอดใต้ย้ายไปหมด
เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ ที่อันรอบๆ เอิ้นว่าหยังก่อ
กรมเรียน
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 เออ
ตะกี้มีเท่าไหร่ก็ 200
293
293
293
แล้วก็เลยยับอันแท่นมัน
แท่นมัน
แท่นมีการทรุด
ค่ะ
แท่นมันทรุดก็เลยตอนนี้เหลือ
เหลือ
158
158 โอ้ จาก
ประมาณนี้เด้อ
ไป เพิ่นว่าคันอยากได้ให้ไปนับเอา
ก็บ่เป๊ะปานใดหั่นนะ
คันอยากฮู้ไปนับเอา
ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่นับดอก เฮาถามอาจารย์พ่อเฮานี่
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ